เครนสลิง ขนาด1 ตัน 3 ปอก 2 ชัก 1 2 3 ตัวนี้ ใช้ดึงออกนะ นี่ใช้สลักล็อก ปลดล็อก นะ เป็นเก่านอกมาเก่าญี่ปุ่นมา ดูโดยรวมครับ โยก โยกหมุน control เดียว นะ ก็มีสายแป๊บขาดสาย ดูนี้ นะ ก็ ต้องไปปรับปรุงเอานะครับเราขายตามสภาพแล้วก็มีปั๊มมาให้ ปั๊มปั่นไฮดรอลิกมา กระบอกยังดีแกนกระบอกยังดี โอเค ข้างในก็มีนะสีฟ้า ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0816221299 ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะตัวใหญ่ไป เนี่ยครับถ้าหาขนาดเล็กก็ประมาณนี้